โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมถึง นครศรีธรรมราชเรียบร้อยนะครับ สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่นครศรีธรรมราชนะครับเพิ่งนั่งรถไฟมามาถึงเอ๊ะ
ยังไงมาลงตรงนี้
ไม่ใช่แล้วอ่ะต้องลงเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันนะครับแล้วก็
นู่นกระไดอยู่นู่น
ไปกินข้าวหมกไก่กันนะแล้วก็เดี๋ยวจะ ขึ้นรถไปคีรีวงศ์กันนะครับเอ่อคลิปนี้เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศตอนช่วงเช้านะครับตอนนี้เวลาเก้าโมงตีตีไปสักสิบโมงนะครับสิบโมงเช้า
ปะข้ามเลย
ตรงนี้มีร้านคาเฟ่อเมซอนด้วยนะ อันนี้เดี๋ยวผมจะเดินไปเอ่อ เอ่อไปซื้อขนมก่อนแต่ไม่รู้ว่าเขาขายหรือเปล่านะฮะ บรรยากาศก็เหมือนเป็นต่างจังหวัดนะนะขายของ มีร้านทองนะ เดี๋ยวตรงนี้ แยกนี้เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวานะครับ
ร้านใหญ่นะชาตามือ
อ่าโรงแรมตรงนี้ที่มันมีร้าน เอ่อร้านขนมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนะร้านปลาดา ตรงนี้กลางคืนเป็นตลาดโต้รุ่งนะ
ปิดถนนเลยตั้งเป็น
ตรงเอ่อปากซอยโรงแรมไทยโฮเทลนะครับ
ออกมาจากบ้านแล้วเนี่ย
เนี่ยขนม ขายยังไงครับ
สี่ลูกยี่สิบ
สี่วงยี่สิบ
สี่ลูกสิบสี่วงยี่สิบ
ตั้งกินนะกินไม่กิน
เอาเหรองั้นเอา
เพราะว่ามัน
ได้ทั้งสองอย่าง
ได้ได้ผมมานครคราวที่แล้วมามาซื้อทีหนึ่งอร่อย
เลยค่ะ
ครับขอบคุณครับ ตรงนี้มันจะเป็นท่ารถนะครับไปที่ต่างๆเลยนะจะมีคีรีวงศ์ด้วยแต่นะเราต้องอ่านป้ายแล้วก็อาจจะถามเขาพี่เขานิดนึงนะครับ อันนี้เขียนว่าลานสกาเขาแก้วนะ
มาก่อนก็มาขึ้นแถวนี้
ใช่ใช่แต่จะเป็นหัวมุมตรงโน้น ลานสกาใน เขียนว่าลานสกาในนะครับ เขียนว่านครลงเหล็กลงเหล็กนะครับ ลงเหล็ก ตรงนี้นะน่าจะเป็นรถไปคีรีวงศ์นะผมเคยขึ้นตรงเนี้ย แต่เขาเปลี่ยนที่เนี่ยรู้สึกจะอยู่ตรงนี้ จะขึ้นตรงเนี้ยนะฮะเนี่ยฝั่งเนี้ย แต่เดี๋ยวเราค่อยกลับมา ตรงนี้เป็นดงเลยนะ ไปพรหมคีรี ดอนคานะ ไม่รู้เหมือนกันว่าคือตรงไหนนะครับ นี่เจดี ตรงเนี้ยจริงๆถ้ามันเดินทะลุได้อะจะใกล้เลยนะ แต่อาจจะต้องเลี้ยวขวานะครับแล้วเดี๋ยวเดินย้อนกลับมา ข้ามถนนข้ามถนน เดี๋ยวเรากินข้าวหมกไก่กันนะครับเดินมาเจ็ดร้อยเมตร โอเคร้านไทยโอชานะกินข้าวหมกไก่กันนะครับผมเคยมากินแล้วตอนมาครั้งแรกนะ โอเคข้าวหมกไก่อันนี้ผมสั่งเป็นธรรมดานะห้าสิบบาทนะครับเพราะมีน้ำซุปอย่างนี้ให้ด้วยนะ อืม ก็กินแบบนี้ไปก่อนนะแต่คือตั้งใจมากินแหละร้านเนี้ยเขามีผักให้ด้วย นี่มีผักนี่กินเหมือนกันนะครับ อันนี้ผมสั่งชาไทยมาอีกนะฮะแอบแอบดูดไปหน่อยละแล้วก็มีโอเลี้ยงด้วย โอเคอันนี้ผมซื้อขนมปะปะดามานะครับมันจะมีสองแบบมันจะเป็นเหมือนไส้กุ้งคล้ายๆเป็นเป็นกุ้งอย่างนี้เลยนะ แล้วก็อีกอันหนึ่งผมไม่แน่ใจว่าเป็นไส้อะไรนะ เหมือนจะเป็นขนุนหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ตอนแรกคิดว่าอะไรนะขนมกุงกง
ไม่คล้ายๆขนมกงอ่ะแต่ผมขอชิมอันนี้ก่อนนะ อืมไม่ใช่ เป็นไส้ไส้หวานหวาน
ก็เขาบอก
ไม่ใช่ขนุนนะเพื่อนๆเข้าใจผิด มันเป็นไส้อะไรผมก็นึกไม่ออกนะคล้ายๆมะพร้าวหวานหวานเค็มๆอ่ะ พูดไม่ออกเหมือนกันครับ แต่อร่อยนะครับ รสชาติออกเค็ม ส่วนอีกไส้หนึ่งเป็นเหมือนเส้นไส้อ่าเป็นเป็นหน้ากุ้งนะครับ ก็ชิ้นหนึ่งจะมีกุ้งสองตัวนะครับอืม อืมอันนี้จะแป้งเหมือนแป้งคนละแบบกับอันแรกนะครับ อันนี้แป้งจะแน่นกว่า คล้ายๆโดนัทกุ้งนะ โอเคครับทุกคนตอนนี้เดี๋ยวผมจะมาขึ้นรถนะครับไป คีรีวงศ์กันนะถ้ารถจะอยู่ใกล้ๆกับ ถนนตรงข้ามกับอาชีวะนะครับ